นั่งนั่งนั่งเฮ้ยแสนอีกยกเดียวนะนอกมันให้ได้เลย
ผมไม่ชกแล้วพี่มันบาป
อะไร
พี่ดูหน้ามันดิ ทำไมเราต้องทำร้ายกันด้วย
ไม่เอานะอย่าคิดมาก
ชนะไปแล้วได้อะไร
ทีเดียวนะ
ชีวิตมันคืออะไร
อะไรของเนี่ย
เราเกิดมาทำไม ยังไงผมก็ไม่ชก
ฮอลเมนทอลิปัสเย็นสู้สู้
ครับผมแสดงมันจากผู้หญิงความมุดกับมือมันหนีเข้าไปในโรงนาแล้วครับผม ท่านรองทำยังไงต่อดีครับผม
ผมจะลองกล่อมมันดู
โยกเยกเอยน้ำท่วม
สงสัยท่านรองจะถูกยิง ทำยังไงดีครับท่านรอง
เรียกสิงห์ขนองนา ขอเพลงหน่อย
สิงห์นองนามาแล้วครับท่านรอง
สิงห์ขนองนาเลือกใช้แต่เครื่องยนต์ดีเซลมิตซูบิชิ
ยกมือขึ้น
คนร้ายไม่ยอมยกมือครับท่านรอง
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา ตายซะ
ช้าก่อน ไว้เจ้าเทียนคือพ่อของเจ้า ซึ่งเป็นสหายรักของจางฟู่เหยินหัวหน้าพรรคกิเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมา ยี่สิบสอง ปีก่อนซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเศร้าสีเฉียนแม่นางสิบสี่
แห่งสำนักกิเลนขาวซึ่งได้พบเจ้าข้างหนองน้ำใกล้เมืองเลี้ยงคุณซึ่งวิธีที่เสียถงรีบน้าสาวพี่แม่ได้แนะนำให้ข้ารู้
ไปพบข้าลีเซี่ยฮุยก่อนที่จะเจอเจ้า
ซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของ
จางฟู่เหยิน
จนข้านึกขึ้นได้ถึงวัน
จางม่านจือแม่เจ้า
พาข้าไปเจอ
พี่สาวแม่ของเจ้า
ซึ่งน้าสาว
วิงเวียนศีรษะหน้ามืด
ก่อนที่จะเจอเจ้า
ใช้ยาหมองน้ำเสียงเพียวอิ้ว
ปีก่อน
กะเพราโต๊ะห้าเร็ว ดูดีๆเดี๋ยวผิดโต๊ะอีก
มีตารู้
เมื่อกี้เสิร์ฟผิดโต๊ะสี่
แล้วนี่โต๊ะอะไร
โต๊ะห้า
ถูกไหม
ถูก แต่ผิดโต๊ะสี่
ผิดยังไง
เสิร์ฟผิด
แล้วผิดโต๊ะสามล่ะ
ถูก
แล้วนี่อยู่โต๊ะอะไร ใช่ไหม
โต๊ะสี่ผิด
แล้วนี่ของโต๊ะอะไร
ก็ถูก แต่ผิดโต๊ะสี่
กินที่บ้านก็ได้
อยู่โต๊ะอะไรแล้วเนี่ย
อร่อยด้วย ง่ายด้วย